นนแนะนำแอปตัดต่อวิดีโอมาให้หน่อยครับแอปนี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถจะตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆได้เลยครับ มี iPhone iPad เครื่องเดียวก็สามารถที่จะตัดต่อวิดีโออัพลงโซเชียลได้ง่ายๆ สบายๆเลยครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผมนนท์นันทวัฒน์ที่ J9 Channel ครับจากที่เพื่อนๆคอมเมนต์กันมาครับว่านนท์แนะนำแอปตัดต่อวิดีโอมาให้หน่อยครับสำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆผมก็มีแอปที่ฟรีแล้วก็ดีที่สำคัญครับไม่มีลายน้ำด้วย นั่นก็คือแอป iMovie นั่นเอง ซึ่งเป็นแอปที่พูดง่ายๆว่ามีให้กับเกือบทุกเครื่องเลยเนาะสำหรับ iPhone เนาะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ลบเนาะก็มีมาให้เลยแอปนี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆก็สามารถจะตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆได้เลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมว่าเราเข้าไปดูกันในแอป iMovie กันเลยดีกว่าครับเราก็กดเข้าไปในแอป iMovie เลยพอเรากดเข้าไปในแอป iMovie ใช่ไหมครับเขาก็จะขึ้นมาให้กับเราเนี่ยสร้างโปรเจกต์นั่นเองเราก็ทำการกด บวกไปเลยครับแล้วก็กดสร้างภาพยนตร์ นี่ครับเพื่อนๆก็จะมีเป็นฟุตที่ผมได้ถ่ายเอาไว้เมื่อวานเนาะก็ไปขับรถเล่นครับเพื่อนๆก็จะนี่เลยเนาะซึ่งเมื่อวานผมก็ถ่ายกับมือถือเครื่องนี้แหละครับผมคือทั้งถ่ายทั้งตัดต่อแล้วก็ลงจบในเครื่องเดียวเลยครับซึ่งแน่นอนครับพอผมถ่ายกับมือถือใช่ไหมครับฟุตต่างๆมันก็เรียงเป็น 1 2 3 4 5 6 อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นแล้วผมก็ทำการกดบวกเนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้เลย นี่บวกไปเลยครับ แล้วก็ช็อตไหนเราไม่เอาค่อยลบออกมา <laughs> โอเคครับเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆทำการกดสร้างภาพยนตร์เลยครับปึ๊บ นี่แล้วเราก็มาเล่นดูครับว่าช็อตไหนที่เราจะตัดออกบ้าง หรือว่าช็อตไหนที่เราใช้ประโยชน์ได้บ้างนะครับเพื่อนๆก็กดเล่นไปเลย
คนเดี๋ยวผมจะไป
นะครับเพื่อนๆก็จะมีช็อตที่ผมอยู่ช็อตหนึ่งเมื่อกี้ผมก็จะไป แล้วก็อยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมครับช่วงนี้แหละครับผมก็จะตัดออกเลยฮะ ซึ่งการตัดออกครับก็ง่ายแสนง่ายครับ ตัดช่วงออกยังไงให้เพื่อนๆติ๊กมาที่ ให้เพื่อนๆเลื่อนคลิปมาแล้วก็หยุดตรงนั้นเนาะหยุดช่วงที่เราและหลังจากนั้นครับเพื่อนๆกดไปที่คลิปแล้วก็กดมาที่แบ่งครับเขาก็จะตัดคลิปของเราเนี่ยแบ่งเป็น2ช่วงช่วงที่เราพูดมายาวปุ๊บแล้วก็ช่วงที่เราออกไปนะ นี่เนาะเราก็เล่นดู
จะไป ขับรถเล่น
นี่ครับและหลังจากนั้นครับเราก็ค่อยๆตัดช่วงที่เราเงียบออกไปฮะ ปึ๊บนี่ดูปากเราง่ายๆเนี่ยไป นี่ครับ
ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปขับรถเล่น
ไปแล้วก็ขับรถเล่นเลยนี่ครับผมคลิปของเราก็จะ smooth ยิ่งขึ้นกระชับยิ่งขึ้นนั่นเองครับ นี่ครับก็จะพูดไปเรื่อยๆครับจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวหาดบางศิลาที่บ้านผมกันนะครับ และหลังจากนั้นครับเพื่อนๆช็อตนี้ครับ ก็จะเข้าช็อตที่ผมขับรถออกไปแล้วพอเข้าช็อตที่ผมขับรถออกไปครับเพื่อนๆลองดูเนาะมือผมตวัดไปฝั่งนี้แต่ว่าการเข้าอีกฉากหนึ่งเนี่ยมันเป็นการวับอย่างนี้ใช่ไหมครับเราสามารถเปลี่ยนได้ครับอยากจะให้การตัดแบบฟุบไปอย่างนี้เอฟเฟกต์การตัดแต่ละฉากได้ครับให้เพื่อนๆทำการติ๊กมาที่ตรงนี้เลยครับ และหลังจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถเลือกได้ครับจะให้ไม่มีอะไรเลยก็ได้เนาะแบบตัดปุ๊บเลยดูเนาะ ปุ๊บอย่างนี้ครับก็ตัดปุ๊บไปเลยแต่ผมไม่อยากได้ผมแบบนี้ผมอยากได้ให้แบบมีอะไรเลื่อนผ่านอะไรแบบนี้เพื่อนๆลองดูเนาะถ้าสมมุติอันนี้ ฟิวอย่างนี้ครับไม่เอาอันนี้ดีกว่า <laughs> นี่ครับไปกันเลยฟิวพอเราเลื่อนปุ๊บก็จะตัดพรึบไปเลยแล้วก็ช็อตนี้ครับผมก็อยากจะให้มันไม่ถึงมือทีเนาะปุ๊บก็จะประมาณว่าหยุดแค่นี้พอ แล้วเราดู ฟิวเห็นไหมครับเพื่อนๆก็จะไปตามจังหวะมือของเราเลย ก็จะประมาณนี้ครับแล้วก็คลิปนี้ครับผมก็ไม่อยากให้มีเสียงของผมพูดอยู่แล้วก็ไม่อยากให้มันมีอะไรเนาะคือเพียงแค่ถ่ายหน้ารถมันไม่ได้มีอะไรมันก็จะน่าเบื่อใช่ไหมครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วผมจะทำการปิดเสียงครับการปิดเสียงคลิปเนี่ย ที่เราไม่ได้ต้องการให้มันได้ยินเสียงให้เพื่อนๆติ๊กมาที่ตัวคลิปตัวฟุตนะแล้วให้เพื่อนๆติ๊กมาที่ตรงนี่ครับผมที่เป็นรูปลำโพงนี่แหละแล้วก็เพื่อนๆลากปิดเลยครับแค่นี้ครับเสียงคลิปนี้ก็จะไม่มีแล้วฮะ ก็จะเงียบไปเลยแล้วก็เพื่อนๆนะครับผมถ้าสมมติว่าคลิปไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันยาวเกินไปมันไม่ได้มีอะไรเนาะมันน่าเบื่อเพื่อนๆสามารถตัดออกก็ได้หรือว่าเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะเร่งความเร็วคลิปได้ครับนี่เร่งความเร็วไปเลย พอเราเร่งใช่ไหมคลิปก็จะเร็วขึ้นปุ๊บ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 อย่างนี้ครับ แล้วก็ตัดมาจากนี้ครับ ก็จะเป็นฉากที่ผมว่านี่นะครับ ริมทะเลบ้านผมครับเนาะประมาณนี้ไหม แล้วก็หลังจากนั้นผมก็เงียบไปเลยครับพอเราเงียบใช่ไหมครับเพื่อนๆฉากด้านหลังเนี่ยผมอยากจะให้มี sound เสียงที่ชัด เพราะฉะนั้นแล้วผมก็เลยติ๊กไปที่ตรงนี้อีกทีหนึ่งและติ๊กมาที่นี่ครับกรรไกรเนาะแล้วก็เพื่อนๆครับแบ่งเป็นอีกเลเวลหนึ่งและหลังจากนั้นครับคลิปด้านหลังเนี่ยผมไม่อยากให้ได้ยินเสียงลมไม่อยากให้ได้ยินเสียงอะไรผมก็ทำการกดไปที่ตัวคลิปแล้วก็ปิดเสียงไปเลยครับนี่ แล้วก็คลิปมันก็ยาวไปเนาะผมรู้สึกว่ามันยาวไปผมก็เลย เร่งความเร็วของคลิปครับให้คลิปมันกระชับขึ้น แล้วก็การตัดฉากโอเคตัดฉากนี้สวยแล้วก็ฉากนี้ก็เหมือนกันครับผมก็ไม่อยากให้ได้ยินเสียงฉากครับผมก็ตัดออกไปเลยครับถามว่าทำไมผมถึงตัดเสียงออกไปเพราะว่าแอป iMovie นะครับถ้าสมมติเราใส่เสียงซาวเนี่ยถ้าสมมติเราตัดเสียงอื่นออกไปเนาะพอเราใส่เสียงซาวถ้าสมมติมีเสียงคนพูดอยู่อย่างเนี้ย ตัวเสียงซาวเนี่ยจะรีลงแต่ถ้าสมมติ ฉากไหนที่เราไม่ได้พูดเนี่ยตัวของเสียงซาวเนี่ยก็จะเสียงดังขึ้นเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงซาวให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับการเพิ่มเสียงซาวง่ายๆเลยครับเพื่อนๆติ๊กมาที่บวกตรงนี้ครับแล้วก็ตรงนี้ครับให้เพื่อนดูตรงที่เสียงครับติ๊กเข้าไปเลย แล้วหลังจากนั้นครับเพื่อนก็จะมีเป็นเสียงเพลงของฉันก็คือเสียงเพลงที่อยู่ในมือถือของเรา แล้วก็เอฟเฟกต์เสียงเนี่ยจะเป็นเสียงแต้วตึ๊กตึ๊กตึ้งเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูเนาะนี่ครับเสียงกบเสียงอะไรเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยเนาะว่าจะใช้เสียงอะไร พวกเนี้ยเราสามารถจะพลิกแพลงได้หมดเลยครับแล้วแต่การใช้งานของเพื่อนๆเนาะแต่เนี่ยผมไม่มีช็อตที่แบบฮาฮากุ๊กกักกึกกุ๊กกุ๊กมันไม่มีไงผมก็เลยคิดว่าใส่เฉพาะเสียง sound ไปพอ สำหรับการใส่เสียง sound ครับเพื่อนๆผมก็จะใส่เป็น เราสามารถเลือกได้เนาะว่าเพื่อนๆเนี่ย ถ่ายคลิปแนวไหนถ้าสมมุติว่าเราอยากจะให้มันซึ้งๆดึงอารมณ์หน่อยก็สามารถจะเลือก sound ที่มันเศร้าๆซึ้งๆได้ แต่เนี่ย เป็นคลิปของผมเนี่ยคือแบบอยากจะเน้นความสนุกก็ใช้เป็นโหมดขี้เล่นครับแล้วก็ผมชอบอันนี้เนาะ ตึงตึกตึง แล้วก็เพื่อนๆลองฟังดูนะครับช็อตไหนที่ผมพูดเสียงซาวก็จะรีลงช็อตไหนที่ผมเงียบเสียงซาวก็จะดังขึ้นครับ นะครับก็จะเสียงซาวเนี่ยก็จะดังเบาแต่ว่าเสียงผมก็จะดังชัดแต่ช็อตไหนที่ผมเงียบเพื่อนๆลองฟังดูเนาะ นะครับผมเสียงของตัวของเสียงซาวนะครับเมื่อช็อตไหนที่เราไม่ได้พูดเนี่ยเสียงซาวก็จะดังชัดขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปปรับอะไรเลยครับเขาปรับให้อัตโนมัติซึ่งง่ายมากครับ แล้วหลังจากนั้นครับก็เลื่อนไปดูครับช็อตไหนที่เราไม่อยากให้ได้ยินเสียงครับยกตัวอย่างเช่นช็อตนี้เองเหมือนกันผมก็ทำการลดเสียงไปเลยครับปิดเสียงไปเลยช็อตนี้ผมพูดครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ครับช็อตนี้ครับก็เหมือนกันครับเขาไม่มีเสียงอยู่แล้วนะช็อตนี้ถ้าสมมุติว่าเป็นวิดีโอที่เป็นถ่าย timelapse มันจะไม่มีเสียงอยู่แล้วแต่วิดีโอนี้ครับผมรู้สึกว่ามันนานไปครับขณะผมถ่าย timelapse ถ่ายดวงอาทิตย์ตกฟืบอย่างเงี้ย มันยังช้าเลยครับผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะเร่งให้มันเร็วกว่านี้อีกโดยการเพิ่มความเร็วของคลิปครับเพิ่มไปเลย นี่ครับเราสามารถเพิ่มความเร็วของคลิปให้มันเร็วฟูบไปเลยฮะ fast 8ไปเลยทุกคนและหลังจากนั้นครับก็จะมีเป็นช็อตที่ผมพูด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 แล้วก็ตัดมาตรงนี้ครับ ช็อตนี้ครับผมถ้าช็อตไหนที่มันซ้ำแล้วเพื่อนๆบอกเฮ้ยไม่อยากได้ช็อตนี้ก็เพื่อนๆสามารถจะลบออกได้เนาะสำหรับช็อตนี้ผมก็จะลบออกครับเพื่อนๆติ๊กมาที่กรรไกรครับแล้วก็ทำการกดลบออกไปเลยเขาก็จะ ตัดช็อตนั้นของเราออกไปเลยครับแต่ถ้าสมมุติเราอยากจะเพิ่มตรงไหนสมมุติเราอยากจะเพิ่มต่อจากตรงนี้ให้เพื่อนๆกดบวกอย่างนี้ครับแล้วก็กดมาที่เพิ่มวิดีโอตรงนี้แล้วก็เพิ่มวิดีโอครับยกตัวอย่างเนาะผมเพิ่มให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน สมมุติผมจะเพิ่มอันนี้ไปอีกอันหนึ่งให้เพื่อนๆทำการกดบวกครับปุ๊บอย่างนี้เขาก็จะตัดเพิ่มให้ทันทีครับแต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆอยากจะได้เป็น เสียงหรือว่าเป็น sound อีกอันหนึงเป็นวิดีโออีกอันหนึงเป็นภาพซ้อนขึ้นมาเนี่ยก็ให้เพื่อนๆทำการกดบวกไปตรงนี้ครับแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการกดไปที่ คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะเอามาซ้อนนั่นเองเนาะสมมติว่าผมจะเอาอันไหนมาซ้อนดีเอาอัน อันนี้มาซ้อนนะครับแล้วก็ผมก็ติ๊กมาที่จุด3จุดครับตรงนี้ครับเราสามารถเลือกได้เลยครับว่าเราจะใช้เป็นภาพตัดฉากหรือว่าใช้เป็น คือภาพตัดฉากเนี่ยเป็นการเอาภาพอีกอันนึงเนี่ยมาตัดฉากของเราตอนที่เราพูดแต่ก็จะมีเหมือนวิดีโอเหมือนมีภาพมาเสริมในช่วงที่เราพูดให้มันเห็นภาพยิ่งชัดขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็ฉากเขียวสีน้ำเงินก็คือการใช้ green screen อะไรพวกนี้ครับเพื่อนๆสามารถจะเพิ่มหลากหลายรูปแบบและแต่การใช้งานของเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถพลิกแพลงได้หมดเลยครับ อย่างนี้เลยเนาะ แต่ว่านี้ผมก็ไม่ได้ใช้เนาะอันนี้คือบอกไว้ให้กับเพื่อนๆเฉยๆคลิปนี้ผมไม่ใช้เนาะ แล้วผมก็กดยกเลิกเลยครับ นี่ แล้วก็เหมือนคลิปนี้ครับเพื่อนๆผมรู้สึกว่าผมอยากจะเพิ่มเป็นข้อความเป็นคำพูดขึ้นมาครับเพราะตรงนี้มันเงียบอยู่แล้วคือเราสามารถใส่ข้อความซึ้งๆได้ครับผมก็เลยอัดเสียงไปเลยครับเพื่อนๆช็อตนี้เนาะ อัดเสียงเพิ่มไปได้อัดเสียงเพิ่มยังไงให้เพื่อนๆติ๊กตรงที่บวกตรงนี้ครับแล้วหลังจากนั้นครับให้เพื่อนๆติ๊กกลับไปก่อน เข้ามาดูที่หน้าแรกเลยเนาะหน้าไฟล์แรกเลยให้เพื่อนๆติ๊กไปที่เสียงพากย์ทับนั่นเอง นี่เนาะและหลังจากนั้นครับให้เพื่อนกดอัดสีแดงแล้วก็พูดได้เลยครับตรงนี้นะครับผมก็จะพูดเป็นแบบแนวซึ้งๆสักหน่อยนะฮะ จากที่ผมได้มานั่งริมทะเลมันทำให้รู้สึกว่าเวลาไม่เคยรอใครจริงๆ พระอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้าลงไปเรื่อยๆทำให้ผมรู้สึก อุ่นใจเนาะเวลามานั่งริมทะเล ปุ๊บเราก็หยุดครับแล้วเราสามารถตรวจสอบได้นะว่าเรา ที่เราอัดเสียงไปเนี่ยผ่านหรือไม่ผ่านเพื่อนๆก็กดที่ตรวจทานตรงนี้ครับ ผมก็ยอมรับเลยครับถ้าสมมติเรารู้สึกว่ามันผ่านแล้วเราก็ยอมรับเลยแล้วก็เสียงตรงนี้เราสามารถตัดได้นะตัดได้ลดได้เพิ่มได้แล้วก็ย้ายตำแหน่งของเสียงได้จะเอาไปไว้ตรงไหนเนาะนี่เนาะเราก็สามารถจะเลือกได้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของการเพิ่ม Green Screen ครับเพิ่มทำไมเพิ่มตอนไหนเพิ่มตอนที่ เรานะครับอยากจะใส่เหมือนพวกกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อะไรพวกนี้เราสามารถจะเพิ่มได้ซึ่ง Green Screen เพื่อนๆก็สามารถจะไปหาได้ตาม YouTube ตามพูดง่ายสื่อออนไลน์ต่างๆเขาก็มีให้เราได้ดาวน์โหลดฟรีกันอยู่เนาะเพื่อนๆก็ไปหากันดูซึ่งการใช้ Green Screen ครับเพื่อนๆเป็นยังไงก็คือการที่เพื่อนๆบวกไปเลยครับแล้วก็เพิ่มวิดีโอแล้วก็ล่าสุดครับและหลังจากนั้นให้เพื่อนๆกดมาที่คลิปตรงนี้นะครับที่เป็น Green Screen ฉากเขียวด้านหลังนั่นแหละแล้วเพื่อนๆติ๊กมาที่จุด3จุดตรงนี้แล้วก็ฉากเขียวแล้วก็ทับสีน้ำเงินตรงนี้นะครับกดไปเลย ปึ๊บ นี่และหลังจากนั้นครับเพื่อนๆเราก็หาตำแหน่งลงเนาะช็อตนี้ผมก็ตัดออกเลยครับ ช็อตที่ไม่เอาก็ตัดออกไปเลย ปึ๊บอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บช็อตนี้ยาวไปยาวไปเราตัดออกได้ครับเราเลือกตัดออกได้เนาะ ปึ๊บอย่างนี้โอเค แล้วก็มันจะเป็นยังไงครับฉากเขียวเนี่ยฉากเขียวถ้าสมมุติเราใส่ใช่ไหม ปึ๊บเขาก็จะขึ้นเป็นเฉพาะ ช็อตนี้มาให้ครับปุ๊บแล้วก็ตึ้งๆเห็นยังครับเพื่อนๆคือพูดง่ายๆว่าก็จะไม่มีอะไรมาคือพูดง่ายๆจะไม่มีฉากอะไรมากวนครับเพียงแค่เอฟเฟกต์ตรงนั้นที่ขึ้นให้กับเราได้ใช้กันฟรีๆนั่นเอง ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับการตัดต่อการต่อคลิปการตัดคลิปการย่อคลิปการแบ่งคลิปการใส่ sound การใส่เสียงการพากย์เสียงทับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่อยากจะเพิ่มเติมถ้าสมมุติว่าคลิปไหนที่เราพูดแล้วก็เสียงมันเบาเกินมีเสียงอื่นมาแทรกอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะให้ได้ยินเสียงของเราเนี่ยเราสามารถจะเพิ่มเป็นบทความข้อความเป็นพูดง่ายๆว่าซับได้เนาะซับไตเติลได้ให้เพื่อนกดมาที่บวกครับแล้วหลังจากนั้นให้เพื่อนกดมาตรงนี้ครับ นี่ ก็จะมีเป็นเหมือนกับว่าเราสามารถจะเพิ่มเป็นข้อความเพิ่มอะไรเพิ่มไม่ได้อีกครับแล้วก็สามารถจะเพิ่มเป็นพื้นหลังเพิ่มเสียงเพิ่มรูปภาพอะไรต่างๆเราสามารถเพิ่มได้หมดเลยครับตรงนี้เนาะขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆครับว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะเพิ่มอะไรบ้างถ้าสมมติเพื่อนๆอยากจะเพิ่มเป็นข้อความนะครับเป็นซับไตเติลเนี่ยให้เพื่อนๆติ๊กมาที่นี่เลยครับตัว T นี่แหละเขาก็จะมีเหมือนกับพวกฟอนต์ไหมว่าเฮ้ยเราอยากจะใส่ฟอนต์แบบไหนให้มันเคลื่อนย้ายไปยังไงซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเนี่ยเราเลือกได้หมดเลยครับนี่เนาะการขึ้นของฟอนต์อะไรต่างๆเราเลือกฟอนต์ได้แล้วก็เราค่อยไปเปลี่ยนข้อความเอาครับแก้ไขครับแล้วก็พิมพ์ไปเลยครับว่าจะเอาเป็นข้อความยังไงอะไรยังไงครับเราสามารถที่จะ พิมพ์ได้ตามที่เราต้องการตามหัวข้อตามเรื่องที่เพื่อนๆกำลัง ใช้อยู่ตอนนั้นเลยครับแต่นี่ผมไม่อยากใช้เนาะผมก็ลบไปเลยปุ๊บแล้วก็ลบเลยครับ นี่เนาะแล้วก็ขั้นตอนการบันทึกวิดีโอครับก็ง่ายแสนง่ายครับเมื่อเราตัดต่อแล้วตรวจสอบเล่นดูสักรอบนึงนะครับว่าเฮ้ยคลิปที่เราตัดต่อเนี่ยมันโอเคหรือยังมัน smooth หรือยังโอเคถ้าโอเคแล้ว smooth แล้วครับ เราก็สามารถที่จะบันทึกได้ครับซึ่งขั้นตอนบันทึกก็ง่ายแสนง่ายครับเพื่อนๆติ๊กตรงที่เสร็จสิ้นครับแล้วก็ติ๊กตรงนี้เลยครับที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นด้านบนครับแล้วหลังจากนั้นให้เพื่อนๆลากขึ้นมาอย่างนี้ครับให้ตรงกดตรงที่บันทึกวิดีโอครับกดไปเลย ปึ๊บ หลังจากนั้นครับเขาก็จะบันทึกวิดีโอให้กับเราทันทีเลยครับแค่นี้เองครับเพื่อนๆเราก็สามารถจะตัดต่อวิดีโอลงโซเชียลลงวิดีโอกับเพื่อนๆนะครับผมเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นความทรงจำดีๆซึ่งกันและกันได้สบายเลยครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการตัดต่อวิดีโอแอปตัดต่อวิดีโอที่มาแนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้ครับแอป iMovie เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้เพิ่มเติมลึกกว่านี้ก็สามารถจะคอมเมนต์บอกผมได้นะครับเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลแล้วก็ไปทำคลิปมาแนะนำแบบนี้กันอีกเช่นเคยแต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้คลิปอื่นเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะเหมือนกับแอปอื่นเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้ครับเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำคลิปแบบนี้กันอีกเช่นเคยครับสุดท้ายนี้ครับถ้าเพื่อนๆต้องการจะซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่งครับแนะนำตรงไปที่ J9 ทุกสาขาหรือสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ที่ Line @J9 Phone ครับ Facebook J9 Phone เรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วประเทศวันนี้ผมนนท์นันทวัฒน์ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ